คิดว่ามีสักคนเข้าใจ พร้อมจะให้ฉันพร้อมจะให้ ดวงใจดวงนี้ให้เขาไปเลย ดวงใจดวงนี้ช้ำมาครั้งหนึ่ง ความเจ็บยังตรึงเหลือที่จะเอ่ย หากใครเคยช้ำเช่นฉันได้เคย จงมาลงเอยที่ฉันดีกว่า ซ่อมดวงใจที่แตกเป็นสอง ทุกทุกห้องต่อด้วยเหล็กกล้า คิดเสียว่าอย่ามีวันหน้า ตาวเนาเนาตาวตาตาว สวัสดีประเทศไทย อะไร ดีก็ทำกันไป อะไรที่ทำแล้วไม่เดือดร้อนใคร ไม่ไปตีหัวหมาไม่ไปด่าแม่เจ๊ก ก็ทำไป มีชีวิต เพื่อสร้างบุญบารมี เรามีงานสอนขายออนไลน์ ตัวที่สอนขายออนไลน์ ก็ คือ ตัวที่เราสอนให้คนมีอาชีพ ออนไลน์ มัน ยังใหม่อยู่สำหรับ คนบางกลุ่ม คนบางกลุ่มก็ยังทำออนไลน์ไม่เป็น ออนไลน์ก็ยังได้ประโยชน์ สำหรับพิมรี่พาย พิมรี่พายก็ มีตำนานพิมรี่พายก็เล่าเนาะว่า เอ่อ ลูกน้องทวงตังพอลูกน้องทวงตังเสร็จ ไม่มีตังให้ลูกน้อง ก็เลย ยังไงล่ะไลฟ์สดขายของ พอไลฟ์สดขายของเสร็จ เอ่อ เพื่อนใน เฟซบุ๊ก น่ะเขาก็ช่วยซื้อของพอช่วยซื้อของในเฟซ พิมรี่พายก็บอกว่า กูรอดแล้ว พิมพ์ริพายก็ตั้งบัญญัติขายของออนไลน์ ใช้คอนเทนต์ทำคอนเทนต์ ขายของออนไลน์ทำคอนเทนต์ ลงใน Facebook ลงใน YouTube คอนเทนต์ก็คือประโยชน์มั่งเรื่องเล่ามั่งเรื่องให้ความบันเทิงมั่งใน เฟซบุ๊กแล้วก็ใน YouTube ไอตัวที่เราให้ความบันเทิงใน Facebook ใน YouTube ตัวเนี้ย ในภาษานักขายเขาเรียกว่าทำคอนเทนต์ อีกช่องหนึ่งก็คือลูกสาวของสมรักคำสิงห์ แรกๆเขาก็เหมือน ก็ พ่อเขาเป็นคนดังเนาะมันก็ทำให้ช่องเขาโตโตไวจากบารมีของคนดังแต่พักหลัง เขาก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำคอนเทนต์ในแบบในแนวทางของเขา เขาก็มีรายได้จากการ ทำช่อง YouTube อันนี้ก็คือ อ ผลประโยชน์จากโลกออนไลน์ ผลประโยชน์จากการทำออนไลน์ซึ่ง คนส่วนใหญ่ ยังไม่รู้ว่า มันเป็นรายได้ที่ ดีมาก และ ไม่ต้องลงทุนมากคู่แข่งยังไม่มากคู่แข่งยังน้อยอยู่ มันเป็นอาชีพที่ พลิกชีวิตคนหลายคนได้ อ่าไม่ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ก็ ไม่น่าเชื่อเนาะโลกมันเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยยุคสมัยนี้เขาเรียกยุคสมัย ห้าจี ห้าจี เปลี่ยนชีวิต เมื่อก่อนเอ่อ ตอนยุคสมัยโบราณเมื่อตอนยุคสมัยโบราณเนี่ย เอ่อถ้าไปโบราณจริงๆ ถ้ายุค เอ่ออยุธยา ยุคที่ยังมีกรุงรัตนโกสินทร์อยู่ อาหารเสริมจำพวกเนี้ยจำพวกที่โยมวิ่งกินเนี่ยมันก็ถือว่ายังไม่มีในยุคนั้นเนาะ เราจะกินอะไร ผักผลไม้ก็มีตามฤดูกาลตามท้องถิ่น ผลไม้หลักของเรายุคนั้นก็น่าจะเป็นน้อยหน่าเป็น สำหรับคนภาคกลางเนาะก็น่าจะมีน้อยหน่าและ ไอตัว ตัวแม้กระทั่ง แม้กระทั่งแตงโมที่ดีที่อร่อยเนี่ยถ้าตามประวัติจริงๆเราก็นำเข้าพันธุ์แตงโมมาจากมาจาก ต่างประเทศแตงโมพันธุ์พื้นบ้านของเรา มันไม่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์เนาะมันก็อร่อยแบบบ้านนอกบ้านนอก ก็ เทคโนโลยีมันเปลี่ยนชีวิตมันช่วยชีวิตตอนนี้เทคโนโลยีที่เปลี่ยนชีวิตตัวนี้ก็คือ ที่เราไลฟ์สดแล้วเราคุยกันได้เราเห็นกันได้ซึ่งตัวนี้มันไม่มีใน ในยุคโบราณ อาหารเสริมตัวนี้ก็ช่วย ช่วย เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความแข็งแรงของคนในยุคของเราเหมือนกันวันหลังจะกลับมาคุยใหม่วันนี้จะแบ่งไปไลฟ์ในช่องของ TikTok ด้วย